สุดท้ายซูยอนก็ตกหลุมพรางอันแสนร้ายกาจของแจมินเข้าจนได้ หลังจากนั้นซูยอนเลยต้องกั้นใจฝืนทำเป็นคบกับแจมินต่อหน้าดาอนทั้งๆที่ในใจของเขามีดาอนอยู่เต็มหัวใจ มันถึงทำให้ทุกวันนี้เขาถึงได้หัวเสียแบบนี้ยังไงล่ะ เพราะการที่ทำตามสัญญาบ้าๆนั่นเขาถึงต้องไสหัวไปไกลถึงอเมริกา และหุบปากไม่บอกความรู้สึกกับดาอนไปตรงๆ แค่นี้สำหรับเขามันก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่หรือยังไง แต่แจมินไม่ยอม ถ้าจะไปก็อย่ากลับมาดีวะ เลิกใช้ลูกไม้ตื้นๆเข้าหาดาอนได้แล้ว แต่ครั้งนี้ซูยอนไม่ยอม ในเมื่อแจมินได้อยู่ใกล้ๆกับดาอน แต่เขาไม่มีสิทธิ์ แบบนี้มันก็ไม่แฟร์เลยดิวะ แจมินเถียงกลับว่าอุตส่าห์แบ่งของที่ตัวเองสามารถครอบครองได้คนเดียวให้กับซูฮยอน แบบนี้มันยังเรียกว่าไม่แฟร์อีกเหรอ ซูฮยอนก็ตอบกลับว่าเองก็คงกลัวว่าจะเสียดาอนไปสินะ ถึงได้มาเห่าเหมือนหมาบ้าแบบนี้ พูดจบซูยอนก็เดินจากไปอย่างอารมณ์เสีย แจมินก็โมโหสุดๆ ที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนการที่เขาต้องการ ในขณะเดียวกันนั้นสอ